ปากไว้เลยวะ
ครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับ วันนี้มาเปิดราคางัวหน้าคอกครับ เป็นคอกของหมอติม เป็นคอกของพ่อเวศนี่แหละครับ เป็นแม่ท้อง มีอยู่สองตัว แต่ว่าเบิ่งตัวนี้ก่อนครับ เบิ่งแม่ท้อง 4 เดือนนี่ก่อน แม่นี่สิท้องพริกแดงเนาะ ท้องพริกแดงนี่ครับ พริกแดง มีใบมีหลอดครับพี่น้อง มีใบมีหลอด เดี๋ยวพาเบิ่งใบหลอดก่อนจังเบิ่งงัวครับ แป๊บหนึ่งเด้อครับ เบิ่งหลอดครับ นี่หลอด เดี๋ยวเบิ่งวันผสมบัดนี้ครับ วันผสม ผสมวันที่ 1 สิงหาคม 64 ออกวันที่ 10 พฤษภา 65 นี่ครับ เป็นวัวแม่ลูก ลูกที่เท่าไหร่พ่อเวศแม่นี่
ที่สองในท้องครับ
เป็นวัวแม่ลูกที่สองในท้องครับ ท้ายสูงหลายปานใดท้าย
130 บวกครับ
ท้ายสูง 130 บวก เบิ่งแข้งขาครับพี่น้อง แข้งขาแม่นี่ แข้งขาก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ พอซื้อไปเลี้ยงอยู่ ท้องนี่รับประกันบ่
รับประกันครับ
รับประกันท้อง
ตำหนิครับ
ตำหนิมีบ่แม่นี่ นุ่มตรงนุ่มติงมีบ่ เบิ่งแหน่ มันมีแม่หนึ่งอยู่นุ่มติง แม่นบ่ บ่มี บ่มีอีกแม่หนึ่งบ่ จูง จูง จูงให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเขาก่อน จูงมา จูงย่าง จูงย่าง
แม่นน้องวัวอันนี้บอกไปแล้วพี่
โอ้ อีก โอ้ แม่หนึ่งพุ่น เบิ่งครับ เบิ่ง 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 เบิ่งแข้ง เบิ่งขา เนื้อหนังลำโตดีครับ มื้อนี้มันลมครับ งัวอาจจะตื่นลมแหน่จักหน่อย เลิกดีอยู่ แต่ว่าสีบ่ได้ปานใดครับพี่น้อง สี เป็นงัวแม่ลูกสองเนาะ
ครับ
งัวแม่ลูกสอง รับประกันความสูงไว้ 130 บวก
แต่มันเกินกันนั่นครับ
น่าจะเกินเนาะ เป็นงัวลูกสอง พี่น้องผู้ใดที่สนใจ เดี๋ยวถามราคา ราคาหลายปานใดแม่นี่ เปิดไปหลายปานใดครับ
แพ็คคู่ครับ แพ็คคู่
เปิดแพ็คคู่แม่นบ่
ครับ
เปิดแพ็คคู่ ไปเอาอีกคู่หนึ่งมา อีกตัวหนึ่งมา เว้าผิด เว้าผิดครับ เว้าผิด <laughs> มันล่ม มันล่มครับ หูบ่ค่อยดี เบิ่งครับ เบิ่ง เนื้อหนังดีครับแม่นี่ สีบ่จั่วจ้าบนะครับ จากมีขาวแน่อยู่นำท้อง ออกสีจางๆ แน่ เป็นสีข้าวเปลือก ผู้ใดสนใจก็จัง หรือว่าเข้ามาเบิ่งตัวจริงนำเพิ่นก็ได้ครับ เดี๋ยวเพิ่นสิเอาอีกแม่หนึ่งมาให้เบิ่งครับ อีกแม่หนึ่ง แม่หนึ่งก็งัวเฟรมเดียวกันนี่แหละครับ ตัวนี้ก็ถือว่าแข้งขาก็โอเคอยู่ครับ อีกแม่หนึ่งนี่สิเป็นแม่ท้อง SK520 เอามาไหม
ไปมาห้วย เอา
จูงมาเลย จูงมาเลย อีกแม่หนึ่งนี่ครับ แม่นี่ แม่นี่จะเป็นแม่ท้อง SK520 ครับ นี่ครับ มีใบครับ นี่ใบ
เดือน
SK520 ใบหลอดครบครับเดี๋ยวเบิ่งวันที่ผสม วันที่ผสมที่9 เมษา ออกประมาณ19 มกรา หรือมีนานี่65พุ่นนะครับได้ประมาณ 6-7 เดือนครับ
เดือน7 เดือน
ใน6 เดือน 7 เดือน ประมาณนี้ครับนี่ครับ แข้งขา แข้งใหญ่ครับใหญ่ขาใหญ่อยู่ครับแม่นี่ขาใหญ่สีแดงแดงก็แม่บางหันอยู่ เนื้อตัวกับสูสีกันครับพี่น้องเนื้อตัว มีตำหนิบ่แม่นี่
นี่น้อยหนึ่งจริงน้อยหนึ่ง
ติงจักหน่อย
แม่นี่มีตำหนินมจริงหน่อยนึงครับพี่น้องท้ายนี่ก็ ซ้ำกันบ่
35 30บวกกันครับ
ท้ายรับประกัน30บวกครับแม่นี่
สูงกันนั่นครับสูงกันนั่น
ท้อง KS 520 SK 520ครับ น้ำเสื้อก็หายากแล้วครับพ่อนี่เพราะว่าได้ตายไปแล้ว เบิ่งแข้งเบิ่งขาตำหนิก็มีแต่นุ่มติงบ่
ครับ
รับประกันตำหนิเนาะ สองตัวนี้
เปิดไป120,000ต่อรองได้
เปิดไว้12ต่อรองได้ครับพี่น้องใครสนใจงัวแม่ทองซื้อไปว่ามีขาดทุนครับ ซื้องัวทองบ่ขาดทุนแน่นอนครับ ถ้าซื้องัวแม่สาวนี่ก็
มันโดน
มันดนครับเป็นเงินดน ชั่วสิได้ลูกอันนี้ซื้อแม่ท้องไปก็ ไปรอดหากินน้องอย่างเดียวเลยนะครับนี่ เอามายับมาอีกกันนะมาให้เพิ่นเบิ่งอีกจักข้าวกันนะ เอ้ยผูกไว้เนาะ เบิ่งอีกหน่อยครับพี่น้องเบิ่งอีกหน่อย จูงให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งตัวทายาง แข้งขาเป็นไดมันยางเป๋อยู่บ่ มันยางงามบ่ตัว นี่ครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ เปิดไว้12ต่อรองราคาได้ครับ เบอร์โทรบาทนี่พ่อเวศเบอร์โทร
0827499122
0827499122
ครับ 274 9 1
0827499122
ครับพ่อเวทตัว
พ่อเวศครับตัวจริงเสียงจริงครับ
จริงครับ ครับ นี่แหละครับ
ตัวจริงตรงว่ามีเขียว
ตัวจริงต้องว่ามีแขวข้างหน้าครับ <laughs> ถ้าตัวปลอมนี่มีแขวแน่นอนครับนี่ครับ ผู้ใดสนใจ อยากได้ก็ เข้ามาเบิ่งน้ำเพิ่นครับอยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคมจังหวัดอำนาจเจริญครับโทรมาสอบถาม คุยรายละเอียดน้ำเพิ่นได้ครับต่อรองราคาได้ รถเพิ่นก็มีส่งครับรถ ตอนนี้เพิ่นก็มีรถส่งนำ อยากตรวจท้องเบิ่งก็มาด้วยตัวเองก็ได้ครับ หมอก็มีครับ
กันเลยครับรับประกันครับ
เพิ่นรับประกันท้อง หมอเพิ่นก็มีอยู่นี่ลูกชายเพิ่นเป็นหมอติมครับ
รับประกันทองครับทุกตัว
เพิ่นก็รับประกันท้องทุกโตเนาะทุกกรณีถ้าบ่ท้องคืนเงิน
ครับ
ทุกบาททุกสตางค์
ครับ
นี่ครับเบิ่งอีกแม่หนึ่งแม่นี่ท้อง เนียงก็
พริกแดง
ท้อง พริกแดง นี่ครับแม่นี่ พอซื้อไปเลี้ยงอยู่หรอกครับพี่น้องซื้องัวท้องขันซื้อแม่สาวนี่มันดนครับ จะกะซ้ำไปหาปลาครับซื้อแม่สาวจักจะได้บ่ได้ เบิ่งครับอยู่น้ำกันเป็นงัวงามคู่ครับ
อยู่ขอกเดียวกันขอกเดียวกันครับ
เป็นงัวคอกเดียวกัน นี่ครับ ผมก็ย่างมาเลยเด้อครับพี่น้องผมทายเบิ่งประมาณนี้ละ ยืนเบิ่งไกลๆก็จะหูอยู่ดอกครับรายละเอียดก็จังโทรมาสอบถามมันเบิ่งเอาครับว่าเป็นจังไดเนี่ย รับประกันหยังแหน่ก็ทักแชทมาหาหมอติ๋มก็ได้ครับ หมอติ๋มก็เฟซชื่อว่า เพจเฟซบุ๊กก็ นัดดนัยฟาร์ม นัดดนัยฟาร์ม จะเห็น รูปหมอติ๋มก็ลงงัวลงหยังอยู่ดอกครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้น้องถือไป ยืนเบิ่งอยู่แถวนั่นจะข้าวครับพี่น้องแป๊บหนึ่ง ยืนเบิ่งอยู่หัน เบิ่งเหลี่ยม เบิ่งเหลี่ยมโต เพราะเราบางอย่างไปไกลส่วนทางเนี่ยจะจังแดดดี มันจะเป็นสีจริง งามกูครับพี่น้องงามกู สนใจก็จังโทรมาสอบถามมันเบิ่งเด้อ หูดีอยู่หรอครับ บางหันมันล่ม มันก็เลยย่างตรงนั้นนี่มันล่มมันก็เลยอยากอันนี้แน่จักหน่อยครับล่มแห้งครับพี่น้องเมื่อนี้ก็ได้ ล่มมา 3-4 มื้อแล้ว
สองตัว พุ่นก็บ่ได้ลงบ่เมื่อวานก็ได้
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นน้ำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมบัน หางัวงามๆมาขายให้พี่น้องมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ บ่ซื้อบ่หยังขอแค่กดไลค์กดแชร์กดเบิ่งกับพอใจแล้วครับ ผู้ใดมักก็จังโทรมาสอบถามเพิ่นเอาครับ นี่ครับ ยาวอาลาดดีครับงัวถือว่าโอเคครับเฟียมนี่ ตลาดงัวกำลังเปิดราคากำลังพุ่งครับช่วงนี้ ถือซ้ำนี่ก็ถือว่า โอเคครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
คาราโอเกะ